สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักค่ะ วันนี้เราก็ได้สรุปของการสืบพยานฝั่งโจทก์มาแล้วนะคะ จากทนายของฝั่งของลุงพลและป้าแตนนะคะ ท่านทนายได้แถลงไว้แล้วว่าคร่าวๆว่าวันนี้ก็ยังคงสืบพยานฝ่ายโจทก์ยังไม่จบ ฉะนั้น วันที่สมควรที่จะสืบพยานฝ่ายจำเลยในวันนี้ ก็เลยต้องเลื่อนออกไปค่ะนะคะ เพราะมีพยานฝ่ายโจทก์รอบบ่ายนี้ไม่มาใครกันเนาะที่ไม่มานะคะ มันดูเรื่องเหมือนทะแม่งทะแม่งไหมคะท่านผู้ชมครับ ฝ่ายโจทก์เป็นโรคเลื่อน ส่วนจำเลยก็มาคอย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 ทุกครั้งที่ศาลนัดค่ะ ลองมาฟังบางช่วงบางตอนเลยค่ะ
พยานโจทก์อีกวันหนึ่งสืบได้ หนึ่งปากนะครับแล้วก็จะได้เลื่อน ไปสืบพยานโจทก์อีกวันที่สิบห้า เดือนหน้าสิบห้าพฤศจิกายน ครับ สิบห้า สิบหกอีกสองวัน สิบห้า สิบหกพฤศจิกายนทั้งวันเช่นกัน นะครับเป็นการนัดสืบพยานของฝ่ายโจทก์ ครับ เราก็จะมาทำหน้าที่ ทนายจำเลยทั้งสองเหมือนเดิม ครับ รายละเอียดต่างๆหรือที่จะกระจายเชิญท่านทนายสงกาครับ
อืม ตรงนี้นะครับ อันนี้นะยาวนะฮะคืออย่างนี้ ความจริงวันนี้นัดสืบพยานโจทก์ไว้หลายปากนะครับมีเช้าและบ่ายปรากฏว่าทางพนักงานอัยการโจทก์สืบพยานได้หนึ่งปากเช้านะฮะ ได้ดึกได้ปากเดียวส่วนช่วงบ่ายไม่มีพยานมาสืบก็เลยศาลก็ต้องเลื่อนไป นะฮะเลื่อนไป เป็นวันที่สิบห้าพฤศจิกายน พยานโจทก์นะฮะ สืบพยานโจทก์สิบห้าพฤศจิกาความจริงแล้วสิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันสืบพยานจำเลยนะครับแต่นัดไปเดิมเป็นวันสืบพยานจำเลย แต่ด้วยเหตุว่าพยานโจทก์ยังเหลืออีกหลายปากยังสืบไม่หมด ก็เลยต้องเลื่อนนัด นะไปสืบวันนัดที่เคยนัดสืบจำเลยไว้ เป็นนัดสืบพยานโจทก์แทนนะอีกหลายนัด พยานโจทก์เหลืออีกหลายนัดนะเหลืออีกหลายท่านนะฮะประมาณ เกือบ นะฮะ ประมาณสิบถึงยี่สิบท่านนะที่ยังไม่สืบนะฮะ ยังเหลือเยอะนะฮะลองโอเลยนะฮะแล้วแต่ละปากนี่ก็ยาวนะนะ ยาวมากนะบางบางบางปากอาจจะสืบวันถึงสองวันนะต่อไปข้างหน้า ฉะนั้น ฉะนั้นวันนัดของสืบพยานโจทก์ก็เลยต้องไปใช้วันนัดของสืบพยานจำเลยไว้แต่แรกก็ต้องเลื่อนไปคดีต้องเลื่อนไป ซึ่งวันนัดสืบพยานจำเลยความจริงแต่แรกนัดไว้เจ็ดนัดครึ่งคือเจ็ดวันครึ่ง เข้าใจว่าอาจจะสืบโจทย์ทั้งเจ็ดวันครึ่งเลยทั้งหมดไม่ทราบว่าจะสืบหมดหรือเปล่าสืบโจทย์นะฮะ ส่วนพยานจำเลยก็ต้องนับล่นไปหลังจากนั้น นะแต่อย่างไรก็ตามศาลท่านก็นัดไว้ล่วงหน้าแล้วปีหน้าอีก สามสี่ วัน นะฮะนัดไว้ล่วงหน้าอีก สามสี่ วันข้างหน้านะครับ เข้าใจว่าคดีคงไม่จบภายในปีนี้นะ น่าจะจบต้นปีหน้าครับ ก็นัดหน้าก็สิบ ห้าพฤศจิกายนสืบพยานโจทก์ต่อ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับความพิสูจน์หลักฐานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนชาวบ้านต่างๆก็หมดแล้ว นะพยานโจทก์ ที่เป็นชาวบ้านคนทั่วไปที่รู้เห็นก็ ก็หมดแล้วนะต่อไปเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะเกี่ยวข้อง กองพิสูจน์หลักฐานหรือนิติวิทยาศาสตร์ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้วันนี้นะส่วนวันนี้สืบพยานก็ได้ประโยชน์ครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์นะสืบพยานโจทก์มา วันนี้ก็ได้ประโยชน์ครับ ลุงพลมีอะไรจะแถลง บอก เอฟซี
ก็ วันนี้นะครับก็เป็นการสืบพยานทั้งวันนะครับ แต่เนื่องด้วย
ว่าไง ครึ่งครึ่งเลย
พยาน ที่จะนำสืบนะครับอัยการท่านก็เลื่อนออกไปไม่มีการสืบช่วงบ่ายนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ที่ยังมีให้ลุงให้ป้าเสมอมานะครับ ก็ ขอบคุณสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีนะครับ แล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับ ที่มา <coughs> ที่มาช่วยนะครับ ที่มาช่วยทำคดีต่างๆ
อ้าวป้าแตนป้าแตนแถลงแถลง
ฮะ บอกเลยเฮ้ยว่าสันว่า
แถลงป้าแตนแถลงหน่อย
ก็เหมือนทุกวันแหละเหมือนทุกวัน
สเลด
ก็
ทุกครั้ง
สเลดที่คอ
<laughs> เหมือนทุกวันเหมือนทุกครั้งนะคะทุกคนก็
อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมทนายแล้วก็
ครับ
ลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคน
ครับ
ฝากขอบคุณ
โอ้
เอฟซีด้วย
เจ้าของเจ้าของช่อดอกไม้
ครับ
เจ้าของดอกไม้ทุกครั้ง
ครับ
อันนี้จากใครนะครับ
คุณ
จากคุณลินแม่สาย
คุณลินแม่สาย
ขอขอบคุณคุณลินแม่สายนะครับที่มอบช่อดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับ
นะคะแม่สาย วันนี้เห็นว่าเกือบไม่ทันใช่ไหม
ขาวแดง
นัดมาไม่หมดอีกมาไม่หมดนะว่านัดเข้าบ่ายสอง
นัดเขาไว้บ่ายสอง
ไว้เท่าต่อรถหน้ารอบหน้า
ก็
เข้าใจว่า
ก็อย่างที่ทนายสงกาท่านได้พูดไว้นะครับ
ครับ
ว่าจริงๆอ่ากลางเดือนหน้าก็จะเป็นสืบ ฝ่ายจำเลยแต่ว่าเนื่องด้วยพยาน
ฝ่ายจำเลย โจทย์ยังเหลือเยอะ
โจทย์ยังเหลือเยอะนะครับ ก็คงจะเลื่อนออกไปนะครับ ตามระยะเวลานะครับ ก็คงจะเลยปีหน้าไปอีกนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงป้าตลอดไปนะครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังโดยย่อๆแล้วนะคะ ข้อความต่อไปที่เขาจะพูดกันเนี้ยหลายช่องก็ได้นำมาออกแล้วนะคะแม่หมอก็ขอตัดออกแต่เราอยากมาคุยกันแต่เพียงคร่าวๆย่อๆว่าเหตุไฉนพยานโจทก์จึงเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆจนศาลยืนยันแน่นอนแล้วว่าคดีเนี้ย ไม่จบปลายปีแน่นี้แน่นอนค่ะเพราะได้เลื่อนพยาน การสืบพยานไปถึงต้นปีหน้าแล้วแล้วยังจะมีสืบพยานเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดูวัตถุพยานดูหลักฐานตามนิติวิทยาศาสตร์อีกเรา รอกันอีกนานตามกันอีกนานค่ะท่านผู้ชมขอให้ใจนิ่งๆใจเย็นๆเราก็แค่ส่งกำลังใจให้กับทีมทนายแล้วก็ฝ่ายจำเลยทั้งสองให้ผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ยังคงติดตามที่ยังคงรับฟังรับชมกันอยู่นะคะสวัสดีค่ะ